เอาพี่น้องเก้าโมงแล้วครับจ้ะ เราอัดคลิปรัวๆครับพี่น้อง อัดคลิปรัวๆ ช่องทางนี้นะครับดูได้นะครับ สมัครกรลงกร ดีใจมากพี่น้องเอ้ยลืมบัตรประชาชนมาแต่ก็ยังมีความดีที่ให้ก็คือจำบัตรเลขบัตรประชาชนของตัวเองได้ โอ้ยขนลุกเลยพี่น้องเอ้ย เกือบตายครับ เอ้ามันก็มีนี่อยู่นี่หว่านี่ไง นี่ทะเบียนบ้านอยู่นี่ โอ้คนเริ่มมาเยอะแยะแล้วครับอ้าวแล้วต่อแถวไหมครับ โอ้คนแรกมาแล้วครับพี่น้อง แรกมาแล้ว อ่านี่คนที่หนึ่งนะพี่น้องคนที่หนึ่ง <coughs> เราคนที่อะไรวะ สู้ๆนะพี่น้องเด้อพี่น้องขอขอขอกำลังใจหน่อยนะครับ ขอกำลังใจให้กุ้งนางหน่อย <coughs> ผมก็เป็นพระเอกหมอลำเลยพี่น้องตึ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 ง ความโชคร้ายก็จะมีย่อมคมมีโชคดี เราลืมบัตรประชาชนเปล่าหลายมาแต่ตีสี่ผมพี่น้องเอ้ย มาแต่ตีสี่ มาหอนนี่แปดโมงเช้าบ้าน เหงื่อตกเลย <coughs> เพื่อเรามาหาประสบการณ์ มาหาประสบการณ์อย่างเดียว เรามาหาประสบการณ์ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ทุกคนน่าจะมี ทุกคนต้องน่าจะมีของ ในตัว ทุกคนน่าจะมี ของดีแหละ นะพี่น้อง ขอกำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ <coughs> ขอพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากเนื้อฝากตัวกุ้งนางเลยนะครับ จะมาออดิชั่นนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์ ครับมาให้กำลังใจกุ้งนางด้วยนะครับ ขอ อ่าขอพลัง ขอพลัง เอฟ ซี นะขอพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอพลัง เอฟ ซี ของอุ๋งอิงฮะ ครับแล้วขอ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ทุกๆท่านนะครับ ให้กำลังใจกุ้งนางนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ สู้ๆนะครับ <coughs> โอ้ย คนนี้ก็รอเลยพี่น้องเอ้ย ชื่อหยังบ่รู้ครับ นี่ <coughs> กำลังสมัครครับ ตื่นเต้นแทน ตุ๊บตับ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 ตับตับ ไม่ใช่นางตื่นเต้นนะผมนี่ตื่นเต้น ขนาดผมโอ้มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก่อน วิทยาลัยเขตอีสานป๊าดมีแต่ระดับเทพๆทั้งนั้นเลย ป๊าดคือหุ่นคือกุ้งนาง เออ <coughs> อื้อฮือ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น อาบอสโจเอ้ยดูด้วยนะครับบอส ผมมาถ่ายคลิปให้แล้ว <laughs> เออที่เจ้ามาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆเลย มีแต่เอฟน่าจะคนนี้น่าจะแข็งนะคนนี้น่าจะสุดยอด ไอ้มานั่งคอย เงาแอบหา เดี๋ยววันนี้เราจะทัก เราสมัครแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาบอสโจกัน <laughs> ตื่นเต้นแทนเด้ เราได้ เราได้ที่เท่าไหร่เนาะเนาะ ไอที่อะไรนะ
สิบสอง
เจ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง น้องไป
ที่ถ่ายฟันเหลือง
ไปกรอกฮะ ไปกรอกกัน อ่ะตรงไหนดี
ถามยาย
ไปหายายดีกว่าไป
ดีนะฉันจำข้อมูลได้อะ
ดีนะจำบัตรประชาชนได้ เออทำไม่ได้เรียบร้อยค่ะมาไกลด้วย
เพชรบูรณ์นะไม่ใช่นะ รถมา
<coughs> รถไม่มาค่ะเดินไปค่ะ
เมื่อกี้เขาจะวนมาเนาะ
โอ้โห เราได้คิวที่สิบสอง
โอ้แล้วตอนแรกคนไม่เยอะขนาดนี้
แล้วเขาบอกว่าเขาเขาไม่มีแผ่นไดรฟ์ไง
ไม่ไม่รู้เขาเขาไม่ได้บอกอะไรแต่ว่าน่าจะไม่มีเพลงไอไอนี้หนูก็ไม่แน่ใจ
ดนตรีน่าจะเป็นของเขาแหละ
ใช่ใช่
ใช่
ไม่ถ้าเราไม่มีอ่ะเราต้องบอกเขาเปิดคาราโอเกะ
ถ้าเราไม่มี ใช่ถ้าเราไม่มีเขาจะให้เรา
คือ
ถ้าเราไม่มีเขาน่าจะเปิดของเขา
มันไม่เป็นไรแต่ว่าชวนยายมานั่งนี่ก็ได้
มาบอกเรียกยายไปดิไปมายายมานี่เร็ว มายายมานั่งนี่เร็ว เออเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้ตัวนั้นดีกว่าไหม
เอาเก้าอี้มาก็ได้เลย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเก้าอี้ก่อน
ทำได้อ่ะ
ติดขัดทุกอย่าง
มาแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็มาแล้ว
ติดติดขัดทุกอย่างลืมถึงงอดเองก็
อย่า
บัตรประชาชนค่ะ เรียบร้อย นี่คิวที่สิบสองด้วย
เขาล่ำดองดอง
มาให้กำลังใจด้วยครับเด้อ มาลบลบ
เอายายจะเอามาทำไมเราหนูจะเขียนเนี่ย
เออ โอ้โห สุดยอดครับ